วันนี้มีคน มาถ่ายรูปเจ้าสาวเจ้าบ่าวกันด้วยนะอืม อืม นะ โอ้ลมพัดแรงมากเลยค่ะโบสถ์และเป็นร้านอาหารอยู่ข้างหลังเนาะ อากาศดีดีนะคะวันนี้ สร้างน้อยสร้างน้อย จุกกู